โอเค พอเข้าระบบมาได้แล้วมาตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนี่คือหน้าแรกนะ หน้าแรกนะ แล้วก็หน้าข้อมูลสพดนะ พอเราคลิกมาข้อมูลสพดเสร็จปุ๊บเนี่ย คนที่เข้ามาครั้งแรกต้องมาที่รูปดินสอ เพื่อมาเติมข้อมูลต่างๆให้เรียบร้อยนะคะ อ่า ในส่วนนี้ เมื่อกี้อยู่ใน อี พี สองละอ่ะ เมื่อกี้ อี พี สาม จะค้างตรงนี้นะคะ เลขงบประมาณต่างๆนะคะ แล้วก็ติ๊กว่างบประมาณเพียงพอไหม ปีที่ผ่านมามีการประกันภายในไหมนะคะ ถ้ามีก็บันทึกข้อมูลนะคะ พอเราบันทึกข้อมูลเรียบร้อยเสร็จเราจะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะอ่ะเราก็ไปที่ตัวชี้วัดต่อเลยนะคะ ไปที่ตัวชี้วัดเสร็จเนี่ย เวลาจะประเมินเรามาที่ตัวนี้นะคะ คลิกทีละมาตรฐาน เราก็มาจากมาตรฐานที่หนึ่งเราก็จะเจอ หนึ่งจุดหนึ่ง เสร็จแล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ แล้วก็มาจุดหนึ่งอีกทีข้อนี้ค่ะ ข้อหนึ่งเนี่ยเราได้ทำแผนไหมหมายถึงแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษาถ้าได้ทำก็คลิกนะคะ แล้วก็วันที่ข้างหลังไม่ใส่ได้ไหม ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะใส่นะคะคำว่าวันประเมินเนี่ยสำหรับแผนเนี่ยมันหมายถึงว่าแผนปีการศึกษาของท่านทำเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งครูหมีทำตั้งแต่เมื่อพฤษภาปีหกสามแล้วนะคะ ประมาณสักสิบห้าพฤษภานะคะ ประมาณนี้หรือสิบแปดเงี้ยได้ เพราะว่าสิบหกมันตรงกับเสาร์อาทิตย์นะคะ ต่อมาโครงการต่างๆเริ่มดำเนินการตั้งแต่เมื่อไหร่ก็เริ่มตั้งแต่เปิดเทอมค่ะ เพราะว่าเด็กต้องกินข้าวนะคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าคุณครูจะกรอกแบบอย่างเงี้ยไปด้วยก็ได้นะคะ แต่จะค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะคะนะคะ จากนั้นมีการประเมินไหมก็โครงการก็ประเมินเรื่อยๆค่ะ เริ่มทำไปก็ประเมินไปนะคะ แต่ถ้าถามว่าทั้งปีเนี่ยเราประเมินตอนไหนก็คงจะประเมินเมื่อเดือน ปีการศึกษาหกสามปิดช้าด้วยเนาะปิดช้าด้วย แล้วก็ เราไปจบที่สิบสี่มิถุนา เพราะว่าเราเปิดเทอมสิบสี่มิถุนาดังนั้นเราก็จะจบที่วันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนะคะ ทุกโครงการเสร็จสิ้นตอนนั้นนะคะ เฉพาะปีหกสามนะ นำผลประเมินเนี่ยมาปรับปรุงไหมก็คือหมายถึงว่าเราได้มาทำแผนพัฒนาแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษาสองห้าหกสี่ค่ะ ตอนเราทำแผนใหม่เนี่ยเราก็จะมาสรุปว่าโครงการไหนจะทำต่อ โครงการไหนจะยุติ โครงการไหนจะของงบเพิ่ม โครงการไหนจะตัดงบออก โครงการไหนมีปัญหาเวลาจัดจัดกิจกรรมเพราะสถานที่หรือเพราะเวลาหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือเรามาทบทวนกันตอนตอนทำแผน ซึ่งแผนปีนี้โอเค เราอาจจะเริ่มใช้อะช้าหน่อยก็แล้วแต่แต่ละคนนะ แต่ว่า คำว่าแล้วแต่แต่ละแต่ละเนี่ยคือเนื่องจากโควิดเนี่ยเราอยู่ในพื้นที่ไม่เหมือนกัน แต่ละที่เลยเปิดเทอมไม่เหมือนกันนะคะ ในปีนี้นะในปีนี้นะ แต่สำหรับครูหมีแล้วช่วงของการทำแผนปีการศึกษาสองห้าหกสี่นะ ก็คือทำก่อนสิบหกพฤษภาคมครูหมีทำตอนสิบห้านะคะ แต่เป็นสิบห้าหกสี่นะ สิบห้าหกสี่นะคะ นี่คือจะค่อนข้างละเอียดอะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งคือบางคนถามว่าถ้าเราไม่คลิกนะคะ ถ้าเราไม่ ไม่ไปตามทีละข้อนะคะ หกสี่ประมาณช่วงสิบสี่นะโอเค เราต้องคลิกตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เราก็ถึงจะมากรอกข้างหลังนี้ เดี๋ยวดูกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ พฤษภาคุณมีใส่สิบสี่ระบบไม่ยอม เออ แปลกดี เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ทำไมคุณหมีจะใส่พฤษภาหกสี่ไม่ได้เหรอ นี่ยังใส่เดือนหกได้เลย อ๋อ อันนี้ก่อน <laughs> นี่คือสรุปโครงการหลัง เออ ข้างบนใส่เดือนหกแล้ว แล้วช่องที่สี่จะมาใส่เดือนห้า ไม่ให้นะคะ โอเค ไม่ให้ก็ไม่ให้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ นั่นก็ใส่ตามนะคะ ก็คือเราถือว่าสิ้นปีการศึกษาเหมือนกัน สิบเอ็ดแล้วกัน อ่า เนี่ยได้ เห็นไหมคะ เฮ้ย ไม่ได้เหมือนกัน ไม่ได้ เราก็จะไปเปลี่ยนตรงนี้ แต่จริงๆ อาหารกลางวันครูหมีควรจะสิ้นมาเป็น สิบเอ็ด มิถุนายนจริงๆอะค่ะ ติ๊กข้างหน้าก่อน ข้างหลังถึงขึ้นขาว แล้วจากนั้นก็มาใส่วันที่นะคะ ใส่ไปก่อนได้ละ ต้องใส่วันที่ต้องไม่ก่อน อันนี้นะคะ ต้องหลังจากแถวบนด้วยถึงจะได้นะคะ อ่ะ ทีนี้การติ๊กเหมือนกันค่ะ ถ้าเราติ๊กข้อหนึ่งแล้วกระโดดไปติ๊กข้อสี่ได้ไหม ไม่ได้นะคะ เช่นถามว่ามีการทำหลักสูตรไหม มี มีแล้วเอาไปใช้ไหม เอาไปอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าถามว่ามีการทำหลักสูตรไหม มี เอาไปใช้ไหม ไม่ได้เอาไป แต่มีประเมินไหม ประเมินไม่ได้นะคะ ติ๊กจากข้างบนไปข้างล่างแบบนี้นะคะ วันที่ข้างหลังใส่ได้ใส่ ไม่ใส่ได้ไหม ได้นะคะ อันนี้คือแต่ละข้อแต่ละข้อเรื่องของโครงสร้างบุคลากรนะเพียงพอไหมนะคะ แล้วก็วุฒิการศึกษาของคุณครูนะคะ มีแบบไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีทุกคนไหมนะคะ ของครูหมีมีงานมีพวกแบบพนักงานที่เขาจ้างเพิ่มด้วยนะคะ ทีนี้จำนวนครูที่ตรงนะคะ มีสี่คน สอนเด็กอยู่สี่สิบคน ที่วุฒิไม่ตรงหนึ่งคน สอนเด็กอยู่สิบคน มีครูทั้งหมดอยู่ห้าคน อบยี่สิบชั่วโมง ยี่สิบคน เอ้ย ทั้งห้าคนนะคะ ห้าคน แต่ถ้ากรณีคุณครูมีครูอยู่ห้าคน แต่อบยี่สิบชั่วโมง อบครบยี่สิบชั่วโมง มีแค่สอง ครูก็ใส่สองแบบนี้นะ อ่า แต่ของครูหมีปีที่แล้วมีเยอะนะคะ โอเค จากนั้นมาอัตราส่วนได้ค่ะ ได้ ได้นะคะ แล้วก็เรื่องสภาพแวดล้อมได้นะคะ เพราะว่ามีการสำรวจทุกปี แล้วก็มีงบซ่อมแซมต่อเติมติดมุ้งลวดซื้อแอร์อะไรนี้ให้ตลอดนะคะ เรื่องพื้นที่เรื่องของเล่นเพียงพอนะคะ สภาพแวดล้อมความปลอดภัยได้นะคะ ในส่วนนี้เวลาทำจริงๆนะคะ คุณครูต้องไปดูคู่มือนะคะ ซึ่งถ้าใครที่อบรมประกันภายในแล้วนะ คุณครูจะมีจะได้ไฟล์ไปแล้วนะ ประกันภายในนะคะ ของตัวนี้นะคะ ประกันภายในแล้วคุณครูก็จะได้ไฟล์นี้ เดี๋ยวครูเหมียวลงให้นะคะ เป็นมาตรฐานฉบับเต็มนะคะ อยากให้คุณครูเปิดเล่มนี้คู่ไปด้วยนะคะ อ่า เปิดเล่มนี้คู่ไปด้วย แล้วก็ดูตรงไหนนะคะ ดูในส่วนที่เป็นแนวนอนนะคะ แนวนอน เพราะถ้าคุณครูไปดูในระบบเลย แล้วก็ตัดสินใจประเมินให้คะแนนตัวเองเลยเนี่ย คุณครูอาจจะยังทำไม่ได้นะคะ ถ้าคุณครูมาดูแบบนี้ คุณครูจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ เช่น อย่างที่บอกไปเนี่ยมาตรฐานที่หนึ่งแล้วก็ตัวบ่งชี้ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ก็มา หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะคะเขาจะถามว่ามีการจัดทำแผนไหมจุดหนึ่งเนี่ยเป็นไงตรงกันไหมคะเริ่มเหมือนในระบบไหมคะแบบนี้นะเดี๋ยวคุณมีให้ดูไหมคะ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็แตะข้อหนึ่งนะคะ ดูเทียบกันนะ หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็มาจุดหนึ่งคุณครูมีการทำแผนไหมนะคะอ่าถ้ามีในระบบเราก็ติ๊กแค่ว่ามีนะคะถ้าไม่มีก็คือข้ออื่นก็ทำไม่ได้อีกเลยนะคะแบบนี้นะคือถ้ามีข้ออื่นถึงจะทำได้แต่ถ้าข้อนี้ไม่มีข้ออื่นจะหายหมดเลยนะคะอันนั้นเราต้องไล่จากข้างบนไปข้างล่างเนาะ ทีนี้การได้คะแนนระดับไหนยังไงเนี่ยในระบบเราไม่ต้องสนใจเราแค่ถามตัวเองว่ามีหรือไม่มีเดี๋ยวระบบมันจะแปลผลให้เองแต่ถ้าเวลาคุณครูทำด้วยมือเนี่ยคุณครูจะรู้ทันทีว่าตัวเองได้กี่คะแนนดังนี้เช่นถ้าคุณครูไม่มีแผนคือได้ศูนย์แต่ถ้าคุณครูมีแผนด้วยแล้วก็เอาโครงการไปปฏิบัติด้วยคุณครูอยู่ในระดับหนึ่งแต่ถ้าคุณครูทำได้ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามคือทำได้สามข้อคุณครูจะได้ระดับดีคือสองคะแนนนะคะหมายถึงมีแผนเอาโครงการไปทำมีการประเมินโครงการนะคะอ่าหรือถ้าคุณครูอยากได้ดีมากระดับสามคุณครูก็ต้องมีการทำให้ครบทั้งสี่ข้อนะคะซึ่งแต่ละข้อแต่ละตัวชี้วัดไม่เหมือนกันเพราะอะไรเพราะบางข้อเขาก็จะมีสี่ สี่แต่ในบางมาตรฐานเขามีถึงหกเห็นไหมคะอ่าไม่ใช่ว่าคุณครูทำถึงสี่แล้วจะได้สามหมดนะอย่างกรณีข้อ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง เนี่ยเขาก็จะถามว่า คุณครูมีการทำถึงข้อหนึ่งถึงข้อสามไหมเช่นมีการทำโครงสร้างตราบุคลากรหรือจำนวนครูนะคะเสร็จแล้วก็มีการกระบวนการคัดโดยคำนึงถึงสุขภาพกายเช่นอาจจะได้ตรวจสุขภาพประจำปีนะคะอ่าแล้วก็มีการประเมินเรื่องสุขภาพจิตด้วยนะคะแล้วก็ตรวจว่าคุณครูไม่ได้ใช้ยาใช้สารเสพติดใช่ไหมนะคะถ้ามีการคัดกรองแบบนี้ก่อนจะรับมาเป็นครูหรือคัดกรองครูแบบนี้ที่มีอยู่แล้วทุกปีก็จะได้อยู่หนึ่งคะแนนนะคะ แต่ถ้าอยากได้ระดับสองก็คือต้องทำให้ถึงข้อห้านะคะอ่าหนึ่ง สอง สามและอีกหนึ่งข้อจะข้อไหนก็ได้เราทำหนึ่งถึงสามก่อนนะจากนั้นสี่ ห้า หกทำข้อไหนก็ได้ให้อีกหนึ่งข้อเราจะได้ระดับสองนะคะเช่นมีการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะกับพวกนี้เราก็จะได้ระดับสองละแต่ถ้าเราอยากจะได้ระดับสามคือเราก็ต้องทำให้ครบนะคะมีการติดตามการทำงานของครูแล้วก็สิทธิประโยชน์ของครูถึงเวลาเลื่อนขั้นเงินเดือนได้ไหมได้เงินเดือนเลื่อนเลื่อนขึ้นไหมถึงเวลาทำคศสอง สามได้ทำไหม คุณครูไม่สบายคุณครูจะลาป่วยได้ลาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิทธิพื้นฐานของคุณครูคุณครูจะลาคลอดได้ลาไหมนะคะ แล้วก็มีการส่งครูไปอบรมไหมคือถ้าคุณครูได้รับครบตามพวกนี้ก็ได้ระดับสามคือดีมากนะคะอ่ะเวลาเรามาเจอในระบบนะคะแบบนี้เห็นไหมคะเมื่อกี้ครูมีถึงติ๊กผ่าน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 เพราะว่าคุณครูที่นี่ผ่านทุกข้อได้อบได้ไปตรวจสุขภาพทุกปีข้าราชการเนี่ยทางอบตเขาจัดคิวไปให้ตรวจฟรีแต่ถ้าเป็นพนักงานจ้างเนี่ยประกันสังคมเหมือนจะจ่ายได้แต่ไม่เต็มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะจ้างเหมาจ่ายเองหมดเลยนะคะ แต่อย่างอื่นๆคือผ่านนะคะเรื่องอบรมผ่าน อ่ะทีนี้ในระบบเราก็จะตอบประมาณนี้ แต่ถ้าความละเอียดเราก็ไปดูในนี้ประกอบได้นะคะอ่าแต่จริงๆในระบบก็จะมีข้างหน้าประมาณนี้แหละอ่าแต่ถ้าคุณครูไม่แน่ใจหรือว่าอ่านแล้วไม่เข้าใจรายการพิจารณาก็ให้มาดูหลักฐานประกอบข้างหลังนะคะ ดูหลักฐานประกอบข้างหลังก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะคะ ทีนี้กลับมาในระบบค่ะอ่าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวครูหมีจะทำให้ครบมาตรฐานนี้ให้ดูกันนะ ถามว่าไม่อ่านเลยใช่ไหม คือครูหมีประเมินมาแล้วค่ะ วันนี้ระบบครูหมีแค่รอให้เราอบรมค่ะ ครูหมีจะทำให้ครบให้ดูนะ ทำจากข้างบนไปข้างล่างนะ ถามว่าทำให้ครบได้ไหม ได้ สมมติมีอาหารนะ อ่า มีเครื่องชั่งน้ำหนัก น้ำหนักนะ มีการประเมินเด็กนะ ด้วยกราฟหรือ คิสเดลี่ก็ได้ หรือจะใช้โปรแกรมของมมหิดลก็ได้นะคะ หรือโปรแกรมอื่นที่ท่านมีก็ได้นะคะ มียาไหมมี แล้วก็จัดให้มีการอบรมปฐมพยาบาลไหม ไม่มี อย่างเงี้ย คุณครูก็เว้นไว้หนึ่งข้อได้นะคะ ถามว่าปีหกสามของครูหมีได้อบไหม ได้อบนะ แต่ปีหกสี่สิ หกสี่ยังไม่ได้อบ <laughs> แต่อันนี้คือยกตัวอย่างนะ สมมติคุณครูทำมาสี่ข้อ แต่ข้อนี้ไม่ได้ทำก็เว้นไว้ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปข้ออื่นเงี้ยได้นะคะ อ่ะ แต่ของครูหมีอบค่ะ <laughs> จำได้ว่าอบนะ แล้วก็อันนี้ก็ไปเรื่อยๆ อ่ะ วันที่ใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ ถามว่าทำนี้ไปก่อนแล้ววันที่มาเติมทีหลังได้ไหม เดี๋ยวรู้กันนะคะ เดี๋ยวผมมีคลิกให้ครบกันนะ แล้วเราไปบันทึกข้างล่างนะ เดี๋ยวเราจะรู้ว่าได้หรือไม่ได้ อี พี นี้นานเนาะ เรายังอยู่ในการอัดคลิปอยู่นะคะ ตอนนี้ถ้าคุณครูที่อยู่หน้าคอมแล้ว รู้วิธีเข้าระบบแล้ว รู้รหัสตัวเองแล้ว สามารถทำไปพร้อมๆกับครูหมีได้เลยนะคะ สมมุติเสร็จมาแล้วค่ะ แล้วครูหมียังไม่ใส่วันที่เลยนะ สังเกตนะ ครูหมีจะบันทึกเลย ได้ไหมคะ <laughs> ได้ไหม แสดงว่าไม่ได้แล้วปีนี้ อ่า ชัดนะ คือปีที่แล้วอ่ะ เราไม่ใส่วันที่เราก็บันทึกได้นะคะ เพราะดย.เขาบอกว่ารีบทำนะคะ เพราะว่าเขาขยายจนหลายรอบแล้วนะคะ อ่า แผนปีการศึกษา อันนี้ของปีที่แล้ว หกสาม ทำช่วงพฤษภา หกสาม นะคะ โอเค อ่ะ ต้องติ๊กข้างหน้าก่อนค่อยมาติ๊กข้างหลังอีก โอ้ย โหดร้ายทารุณ เรียบร้อยนะ ต่อมาข้อสองค่ะ คุณมี